เรามาดูกันค่ะว่าพลังงานไพ่นี้เป็นของใครนะคะ แล้วใครส่งถึงใคร ใครคนนั้นมีลักษณะเป็น เป็นคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วจะบอกว่าเป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงาน เป็นคนที่มีจิตใจที่บอกว่าเป็นคนทะเยอทะยานนะคะ เป็นคนที่มี passion กับการทำงานสูง แล้วก็เป็นคนที่ต้องการจะมีความประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วมาดูว่าสิ่งที่เขาอยากบอกคุณคืออะไร เขาอยากบอกว่าเขารู้สึกถึงคุณได้ แล้วก็เขา เขามองว่า เขาสามารถที่จะติดต่อถึงคุณได้ เรียกว่า ไม่ได้ ติดต่อสื่อสารแต่สามารถรับรู้และรู้สึกถึงกันได้ เขา นึกถึงคุณแล้วรู้สึกถึงคุณได้นะคนคนนั้นรู้สึกถึงคุณได้ แล้วสิ่งที่เขาอยากจะบอกถึงคุณนะคะ เรียกว่าคนสองคนสามารถติดต่อกันได้ในระยะระดับจิตวิญญาณ ไม่ต้องพูดคุยสามารถรู้ใจกันได้ นึกถึงกันได้ รู้สึกถึงกันได้ รู้ถึงความรู้สึกนึกคิดถึงกันได้ ดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขาบอกว่าตอนนี้นะคะ เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณ น่าจะเป็นรักทางไกลหรือคนไกลที่อยู่ห่างไกลจากคุณ มาดูว่าสิ่งที่เขาอยากบอกอีกคืออะไรนะคะ กับคลิปแรนดอมคลิปนี้ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าคุณคือผู้หญิงที่มีคุณค่านะคะ เป็นคนที่มีเขามีความรักที่มั่นคงมอบให้กับคุณนะคะ จะบอกเลยว่าคุณคือคนที่เป็นคนที่คู่ควรกับความรักที่เขาจะมอบให้คุณ และความรักครั้งนี้ที่เขามอบให้คุณ เป็นความรักที่มีความมั่นคง อยากจะมามอบความรักให้คุณ แต่ว่าความรักครั้งนี้จะพัฒนาไปอย่างช้าๆแล้วก็มั่นคงนะคะ มาดูอีกค่ะว่า ข้อความอะไรที่เขาอยากให้คุณรู้อยากบอกคุณ เขาบอกว่าตอนนี้นะคะ เขากำลังมุ่งมั่นกับการทำงานนะคะ กับการทำงานกับการสร้างเนื้อสร้างตัว และก็ณตอนนี้ก็คือเขาอาจจะ เงียบไปบ้างนะคะ อาจจะไม่ได้ ติดต่อหรือพูดคุยกับคุณ เพราะว่ายุ่งกับการทำงานค่ะ คนคนนี้มุ่งมั่นที่จะทำงาน มุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ และอีกหนึ่งข้อความที่เขาอยากจะบอกคือ นี่คือ The Temperance นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่สามารถเยียวยาจิตใจเขาให้พลังงาน ให้พลังใจเขา เป็นคนที่สามารถทำให้เขามีพลังฮึดสู้ที่จะทำชีวิตเขาให้ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ มาดูอีกหนึ่งข้อความจากเขากันค่ะ เขาบอกว่า ไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นนะคะ เขารู้สึกเจ็บปวด